มาเด้อค่ะ ซุปบักมี่มื้อนี้ ซุปบักมี่ แล้วก็กินกับผักอันวาซาบิค่ะ ซุปบักมี่ซื้อมา ซุปบักมี่ยายเอ๋ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะทุกคน ได้ส้มผักนำ มุมง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ แซ่บ ส้มผัก อันนี้พี่เอซื้อมาฝาก เจ้าของอันซุปบักมี่นี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ แซ่บแฮง พากันได้หยังกินเนาะค่ะ มาเด้อ แซ่บๆนำกัน นั่งก็บ่ค่อยสบายปานใดเนาะ <laughs> มุมขี้คร้าน แบตก็สิเบิด กินได้คราวเดียวเด้อเนี่ย กินข้าวแข่งกับแบตกล้องบัดนี้เนี่ย <laughs> แบตเบิดก็คือตัดไปเลยเด้อค่ะทุกคน แซ่บมาก อิ่มแล้วเหรอคะ ส้มผักกำลังแบบว่าพอดีกิน มันสิส้มปานใด ตัวเป็นคนบ่มักส้มไหมคะ ส้มพอดีพอดีกินได้อยู่
แม่คุยกับใคร
ต้องใส่ง่า
แม่คุยกับใครอ่ะ
ถ่ายคลิปค่ะ
แม่เหรอ
คุยกับ FC
ก็คิดว่า ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายคลิป คนนึกว่าแม่ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ คิดว่าไม่ได้ถ่าย
อ๋อถ่ายคลิปค่ะ
ก็คุยกับยาย
เฟื่อถามมาคุยกับผู้ใดบ้าง <laughs> นั่งคุยกับ FC สวัสดีค่ะ ไม่เห็น
อะไรอ่ะ
มาอยู่ข้างหลังสวัสดีค่ะข้างหลัง
กินอะไรอ่ะ
ไหนคะ ซุปขนุน มาสวัสดีค่ะสวยๆก่อนเร็วๆ เนี่ยนายยืนสวัสดีค่ะตรงข้างหลังเนี่ยจะได้มองเห็นสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ เพิ่นว่าแม่น ลมบ่ได้ถ่ายคลิปว่าซั่น นึกว่าแม่ไม่ได้ถ่ายคลิป นึกว่ามันคุยกับยายค่ะนะ <laughs> ปกติน่ะ รู้สึกขึ้นเวทีฮะ ขึ้นนั่น ตั้งไฟตั้งโต๊ะหันมา เสียดายว่าไม่ง่าใส่เนาะ นี่อยู่หลังง่า ในตู้เย็นเจ้าของก็ได้ ให้มาเลยขัวใส่ ต้องใส่ง่าอีก หอม เดี๋ยวต้องไปบอกแม่ค่ะ ใส่งาด้วยนะ แซ่บ ถ้าผู้บ่มักก็บ่มักอีกคือว่าล่ะ เบิดแล้วค่ะ กินกับลาบ เนาะ วาซาบิเนี่ย กินกับลาบ แซ่บ